อ่าก็ในคลิปนี้นะครับผมว่าผมก็จะทำคลิปแบบทดสอบสังคมนะครับผมว่าแบบปลอมตัวไก่มันจะได้แบบผลอะไรหรือเปล่านะแต่ปรากฏว่าผมเจอคนนี้นะครับผมอยู่ดีก็ให้ผลแสงผมมาเฉยเลยนะก็คือแบบ ยืนเฉยๆว่าจะลองสุ่มอ่าแบบขอผลนะครับแบบคลิปทดสอบสังคมมาแต่ผมก็ได้คลิปคลิปนี้มานะครับผมก็คือแบบฟลุกหรือยังไงไม่รู้นะครับผมจู่ๆก็ได้ผลแสงมาแบบฟรีๆเลยนะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมก็คือเขาทิ้งผิดหรือยังไงไม่รู้หรือตรงใจให้ผมหรือเปล่านะครับผมก็คือแบบ ผมรีบเก็บเลยนะคือแบบรีบเก็บใส่ตัวมาแบบมาโตผมมาเออคือแบบเลเวลยี่สิบเองนะมีผลแสงแล้วคิดดูเอาแล้วกันนะครับผมก็คือแบบ ไม่ได้ซื้อไม่ได้เลยนะครับผมว่าผมก็จะทำคลิปทดสอบแหละอ่า ก็คนคนนี้เขาก็เป็นคนแบบอังกฤษด้วยนะครับผมอืมเป็นคนอังกฤษทิ้งผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็ ว่าจะนำคลิปทดสอบสังคมแต่ก็เสือกได้ผลแสงมาฟรีๆนะครับอืมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นผลอะไรนะแต่มันเป็นผลแบบโหดอยู่นะครับผมก็คือแบบ เวลพันกว่าจะมีใช่ไหมหรือยังไงเนี่ยเวลพันกว่าจะมีผลแสงหรือเปล่านะครับก็ ตอนนี้ผมก็จะลองไป เกาะเกาะลิงดูนะครับผมว่าแบบเขาจะให้เพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เราถึงเกาะลิงกันเลยไปมาตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะ ลิงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันดูนะครับผมว่าเลเวลยี่สิบนี่มันจะโหดหรือเปล่านะก็คือแบบ มันเลือกแปดสิบ สี่สิบนะครับผมถึงจะใช้แบบ skill อื่นๆได้นะเดี๋ยวเราลองมาใช้ skill ที่เรามีก่อนนะครับผมก็คือตีธรรมดาก็จะ โคตรแรงเลยนะครับผมก็เลเวลยี่สิบยังไม่ได้ up หรือเปล่านะครับผมก็ เพิ่ม max อะหกสิบเอ้ยหกร้อยหรือเปล่านะอืม ก็เลี้ยวอยากเลี้ยวแบบเลเวลสี่สิบอะไรอย่างนี้แล้วจะได้แบบใช้ผลฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้ skill อื่นบินเห็นมันเห็นผลนี้เขาสามารถบินได้ใช่ไหมแบบบินแบบไปเกาะอื่นได้เออ ก็ตอนนี้นะครับก็ไม่เห็นเขาเลยนะไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับผมตั้งแต่ผมตายนี่เขา เขาน่าจะไปเกาะอื่นแล้วหรือเปล่านะครับผมก็ช่วงเวลานี้นะครับผมก็ได้เจอเจอคนนึงนะครับผม ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะให้ผลผมหรือเปล่านะครับเรื่องลองลองยืนแบบเฉยเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม เหมือนในในตอนนั้นนะเออที่ได้ผลแสงมาฟรีๆอ่ะ ก็ผมก็จะไม่ถือผลแสงให้เขาเห็นนะไม่งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราแบบเราโหดหรือเปล่ายังไงหรือเปล่านะครับผมอืม ก็ประมาณนี้แหละครับผมอืม ก็เขาก็ได้ไปแล้วนะ เฮ้ยเสียงปิดเลยไปละ ก็แบบผมก็ได้ยืนรอไปสักพักหนึ่งนะครับผม จนแบบเจอคนคนหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปตัดตอนที่เราเจอคนคนนั้นเลยโอเคมาจู่ๆผมก็ได้เจอคนนี้นะ คือแบบแม่งโหดชิบหายเลยผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนอะไรนะผมก็ลองขอผลเขาดูนะครับผม คือแบบ ผลผมพิมพ์ว่าขอผลหน่อยครับอะไรอ่ะเออผมก็พิมพ์ไปนะครับผมก็คือเขายืนนิ่งมาสักพักหนึ่งนะแต่ก็อ่าไม่ได้ให้เลยนะครับมาโซ skill เฉยๆนะก็คือแบบ โอ้ย ผมไม่อยากพูดนะคือแบบเออเข้าไปแล้วคือแบบแม่ง แต่แม่งตกแบบน้ำตายด้วยแบบอยู่เฉยๆตรงน้ำเออแล้วแม่งก็ตายอ่ะพอแล้วผมขอผลปุ๊บแม่งตายเลยชิบหายเอ้ย ไปก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมก็ได้ผลแสงมาฟรีๆก็ไปละ